เพียงแต่คนไทยนะคะที่ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านแล้วก็มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านที่ชาวต่างชาติก็มีการทำเช่นเดียวกันนะคะชาวจีนค่ะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติด้วยการจัดโครงการดีๆเพื่อคนไทยให้สิทธิผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำอีกนะคะเอ่อเริ่มต้นนี้ร้อยรายฟรีด้วยนะคะหลังจากที่มีการทดสอบวัคซีนนี้ร่วมกับทางสหรัฐอเมริกาติดตามจากรายงานของคุณนภขวัญนาคนวลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มะเร็งเป็นโรคที่รักษาหายาก แม้การรักษาจะได้ผลและผู้ป่วยบางรายอาการดีขึ้น ก็อย่าชะล่าใจนะคะ เพราะเซลล์มะเร็งจะยังคงอยู่ในกระแสเลือด ในไขกระดูก และเนื้อเยื่อของร่างกาย จึงอาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมหาวิทยาลัยมิชิแกนสหรัฐอเมริกา ได้ทดลองค้นคว้าวัคซีนป้องกัน การกลับมาเป็นมะเร็งซ้ำในสัตว์ทดลอง นานถึง ยี่สิบ ปี เมื่อได้ผลน่าพอใจ จึงร่วมกับโรงพยาบาลฟูด้าประเทศจีน ต่อยอดการทดลองวัคซีนนี้สู่มนุษย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากการฉีดให้อาสาสมัครผู้ป่วยมะเร็ง พบว่ามีภูมิต้านทานมะเร็งดีขึ้นค่ะ
ซึ่งผู้ป่วยมะเร็งที่จะเป็นอาสาสมัครเนี่ยจะต้องนะคะอยู่ในระยะการฟื้นฟูนะคะและที่สำคัญค่ะจะต้องรักษามะเร็งที่ดีขึ้นและหายแล้วถึงจะทำการทดลองวัคซีนป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำอีกได้ค่ะ
พี่ไตรศักดิ์ผู้ป่วยมะเร็งปอดระยะสุดท้าย รักษาโรคมะเร็งด้วยความเย็นจนมีอาการดีขึ้น ขออาสารับวัคซีนนี้อย่างเต็มใจ
จริงตัวสจเองก็รู้นะว่าแข็งแรงขนาดไหน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยหมออาจจะไม่รู้เท่าเราแต่เรารู้ว่าเราดีขึ้นมาก
วัคซีนนี้ผลิตจากก้อนเนื้อมะเร็งของผู้ป่วย ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คัดแยกเซลล์มะเร็งต้นกำเนิด ซึ่งเซลล์มะเร็งต้นกำเนิด จะไปทำลายเซลล์มะเร็งที่หลงเหลือในร่างกายให้หมด โดยฉีดทั้งหมด สี่ เข็ม หากเสียค่าใช้จ่ายเอง จะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทต่อคนค่ะ
The patients who took this vaccination in uh, our hospital, we didn't find any serious side effects, and uh, efficiency is good. So uh, I think uh, we should think about more wide uh, application of this method among the, especially in advanced cancer patients.
ไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมายาวนาน เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ จึงให้สิทธิผู้ป่วยมะเร็งไทย หนึ่งร้อย ราย สมัครรับวัคซีนนี้ได้ฟรีนะคะ
系非常友好。嗯，这一次我从这个 A P E C 会议上是呢就可以看得到。
ผู้ที่ฉีดวัคซีนในครั้งนี้จะยืดชีวิตออกไปได้อีก หนึ่งถึงสอง ปี ถือเป็นการสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ นพกิจโรจนาพัฒน์ถ่ายภาพ นพขวัญนาคนวล รายงาน
ค่ะ มาดู ไลน์ แอปพลิ